รวมรถ ALTIS เข้าใหม่นะคะ วันนี้มีมาให้เลือกถึง สาม คันกันเลยทีเดียว สาม คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ คันแรกนะคะ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีพิเศษสีหายากนะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง ได้ไปแบบเป็นสีพิเศษสีหายากด้วยนะคะ หรือใครอยากได้รถที่ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆไว้ใช้งานคันนี้เลยนะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มๆเลยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ หรือคันสุดท้ายคันนี้นะคะ เป็นสีดำสีเดิมโรงงานเช่นกัน หนึ่งจุดหก จี ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ คันนี้มีการเปลี่ยนจอ Android มาให้ด้วยนะคะ ออปชั่นครบๆเลยลูกค้าขา เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ มีให้เลือก สาม คันกันเลยทีเดียว ใครถูกใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมให้จบคลิปลูกค้าขา ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกัน ใครเป็นสาวก ALTIS ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอน มีให้เลือกทั้งโฉมไม่ได้เชนนะคะ แล้วก็โฉม All New เลยลูกค้าขา เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ เลขไมล์เริ่มต้นเพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งาน ติดต่อหานัทได้ตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัทพาไปชมรายละเอียดของรถทั้ง สาม คันกันเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้จะเป็น ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า สีดำสีเดิมโรงงานนะ คันนี้ได้เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นโฉมใหม่นะคะ ช่วงล่างเดียวกับรถแคมรี่เลยนะคะ ปีกนกคู่นะคะ ลูกค้าขับนุ่มนั่งสบาย โฉม All New นะ ลูกค้าปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ประมาณ แสนสามหมื่น กว่าโลนะคะ แต่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเขามีการเปลี่ยนในส่วนของจอ Android มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใช้งานแบบคุ้มๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวจอสามารถดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธระบบนำทาง Navigator มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ออปชั่นก็ค่อนข้างครบเลยนะ คันนี้เปลี่ยนจอมาให้นะคะ ลูกค้าสตาร์ทรถให้ดูเลยไมล์แสนสามหมื่นเก้าพันโลนะคะ แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ แท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้านี่นะมีครบนะคะ รอบถัดไป หนึ่งแสนสี่หมื่น โล ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ นี่เปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องถอยก็มีมาให้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ เขาจะไม่มีจอตัวนี้มาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาก็เปลี่ยนมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วปุ่ม Engine Start พวงมาลัย Multifunction แล้วก็กุญแจสำรองมีมาให้ครบด้วยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเบาะ bucket seat มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ ลูกค้านี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะนี่สภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแอร์หลังมีมาให้พร้อมเลยนะ สภาพรอบคันสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ราคายังไม่มานะคะ ลูกค้าราคายังไม่มาเนาะเดี๋ยวนัดลงรายละเอียดให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะคันนี้ทะเบียน หนึ่งขอไข่รอลิงสองหกเก้าหกนะคะอ่าขออภัยหนึ่งขอไข่รอลิงหกสองเก้าหกนะคะคันนี้อ่าปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ไมล์แสนสามหมื่นเก้าพันโลก็ได้พิเศษมาในส่วนของตัวจอ Android นะคะ ที่ทางหน่วยงานเดิมเขาติดตั้งมาให้นะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆเลยนะคะ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวรอบคันนะคะ ไม่มีรอยชนหนักถึงโครงสร้างของเราเนี่ยจะการันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ พวกสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ไม่มีร่องรอยลายกิ้มนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ หรือว่าใครอยากได้โฉม All New ที่อ่าไมล์หลักหมื่นก็มีนะคะ คันสุดท้ายนะ ได้เป็นสีพิเศษด้วยสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้ารับชมให้จบคลิปนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมคันนั้นกันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของออปชันที่มาค่อนข้างครบนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะอ่ะมาคันต่อไปนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้จะเป็นโฉม ไม่ได้ change นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด ตัว หนึ่งจุดหก จี เช่นกันนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลย ห้าสอง อ่า สองห้าสอง นะคะ ลูกค้า ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลย แถมคันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง สภาพสวยๆเช่นกันนะคะ มีร่องรอยเฉี่ยวชนมาเล็กน้อยนะคะ แต่ชนหนักเข้าโครงสร้างไม่มีนะ การันตีให้เลยนะคะ โฉมนี้เป็นโฉมไม่ได้ change จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้น ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector อยู่นะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักการันตีให้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้กระจกเดิมทุกบานด้วยโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้า ภายในเป็นโทนสีเบจได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างเบาลงมานิดนึงนะ คันนี้นัดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ สามแสน ปลายๆถึง สี่แสน ต้นๆ ประมาณนี้นะคะ สาม ปลายๆถึง สี่ ต้นๆนะ เพราะว่าคันนี้ปี สิบแปด นะคะ แต่ได้ในส่วนของเลขไมล์ที่ค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ไมล์คันนี้แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยโฉมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโฉมที่ขายค่อนข้างดีนะคะ ขายค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงนี้โฉมนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะลูกค้าไม่ค่อยมีเข้ามาใครที่ตามหาโฉมนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะลูกค้า ไมล์น้อยด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ด้านหลังเขายังไม่มีแอร์มาให้นะคะ มีเป็นที่ชาร์จแบตด้านหลังให้สองรูนะคะนี่ สภาพสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเช่นกันนะคะ มีร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆลูกค้าเดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ ได้เห็นรถสภาพแบบสดๆดิบๆที่เข้ามาใหม่เลยนะ ของเราคือสภาพแบบนี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่มีแบบชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ไฟด้านท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ สภาพขาวๆสวยๆเลยนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ โลโก้มีติดให้เห็นให้เห็นชัดเจนนะ นี่โครงสร้างเดิมๆไฟท้ายเดิมนะคะ การันตีโครงสร้างเลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ทุกคันเลยนะคะ ของเราการันตีโครงสร้างทุกคันแล้วก็มีบริการนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะ คันนี้ที่เห็นตำหนิใหญ่ๆเลยก็คือไฟเลี้ยวกระจกด้านซ้ายแตกนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานแก้ไขให้ อันนี้คือถ่ายให้ดูแบบสดๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครที่อยากได้รถแบบไมล์น้อยๆนะคะ ราคาไม่แรงมากนะ นัดแนะนำคันนี้เลยนะคะ นี่กระจกเดิมทุกบานนะ โลโก้โตโยต้าติดอยู่ครบนะคะ เพราะว่าต่อให้เป็นรถหน่วยงานเปลี่ยนกระจกหน้าจากศูนย์นะคะ ก็จะไม่ได้ยี่ห้อนี้นะ จะไม่มีตาโตโยต้านะคะ เขาเป็นเกรดเดียวกัน แต่ว่าจะไม่มีตาโตโยต้าตีมานะคะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยลูกค้าขาเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถูกใจคันไหนติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ต่อไปคันสุดท้ายลูกค้าขาคันนี้ไมล์น้อย แถมได้สีพิเศษด้วยนะคะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลสีหายากนะคะ นานๆจะมีหลุดเข้ามาใครที่อยากได้รถอันติดไปขับใช้งาน สีไม่ซ้ำใครแนะนำคันนี้เลยนะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แถมมาเลขไมล์แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองลูกค้าขาสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างเดียวกับ Camry ปีกนกคู่นะคะ คันนี้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะ อันติดถ้าเป็นโฉม All New อยากได้ภายในดำต้องเป็นปี ยี่สิบ ขึ้นนะคะ ลูกค้านี่ได้เป็นภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลยลูกค้าขาตัวเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองลูกค้าขา ไมล์แท้ไมล์เดิมขออภัย ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม แท็กนัดหมายศูนย์โตโยต้ามีอยู่นะคะ นัดหมายรอบถัดไป แปดหมื่นเก้าพัน โล ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะ แต่เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทางเราเปลี่ยนให้ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเช็คอื่นๆ ตามรอบของศูนย์เข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขา ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ ภายในส่วนตัวพวงมาลัย เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ เพราะว่าส่วนมากอัลติสโฉม All New เนี่ยที่เข้ามาปี สิบแปด ปลายปี สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ อ่าพวงมาลัยลอกเกือบทุกคันเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดูแลให้เลยนะ สภาพสวยๆเลยคันนี้ สีน้ำตาลสีหายากด้วยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะเป็นเบาะ bucket seat นะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยลูกค้าขาได้สีพิเศษแบบนี้ใครสนใจหรือว่าอยากได้ไปครอบครองห้ามพลาดเลยนะ รีบทักมาด่วนๆได้เลยนะคะ มีในส่วนของแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า body นะคะ ทรงนี้เป็นทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี ยี่สิบ นะคะ สีน้ำตาลสีหายากด้วยลูกค้าขาสีน้ำตาลนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะ ถ้าตามโตโยต้าเขาจะเรียกว่าสีกาไฟนะคะ สีกาไฟนะ คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สีเดิมโรงงานลูกค้าขาสวยๆเลย ไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน โลนะ สวยมากนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคันนี้ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ กระจกได้เดิมทุกบานด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ พวกรายละเอียดเรทผ่อนราคาของรถนะคะ เดี๋ยวนัดลงให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะคะ นัดก็เลยมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมกันนะคะ ในส่วนของรถเข้าใหม่ ใครถูกใจคันไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหานัดโดยตรงได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ด้วยนะ เริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ห้ามพลาดติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ